ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สิบก็อยากจะจบเรื่องพุทธานุสติกรรมฐา,านในตอนที่สิบนี้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเกรงว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายจะเบื่อแต่ก่อนที่จะจบพุทธานุสติคือความจริงเรื่องไม่จบแต่ขอหยุดพุทธานุสตินี้พูดเท่าไรก็ไม่จบ แพราะความดีของพระพุทธเจ้ามาหาศาลมากยากที่จะพนาให้จบได้ <c oughs> แต่ก่อนจะพูดเทงเท่าเรื่องจริงๆขอเตือนบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายไว้ก่อนว่าจงอย่าลืมคิดว่าชีวิตนี้มันมีความตายเปน็นอดีตแล้วก็จงอย่าคิดว่าความตายนี้จะมีมาถึงเราในเมื่อเราแก่ แล้วแก่ม,มากโดยอยาคิดอย่างนั้นจึงคิดว่าความตายอาจจะถึงเราในวันนี้ก็ได้ไว้เสมอจะได้ไม่ประมาทในการทำความดีและบริการที่สองจงคิดว่าก่อนจะตายขอยยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นที่พึง่งยอมรับนับถือไม่สงสัยในความดีของท่านและข้อที่สาม ใช้กําลังใจตั้งใจว่าเราจะรักษาสาสิสนห้าบริสุทธิ์ผดผองตั้งแต่บัดนี้ไปจึงกว่าจะเข้าถึงความตายมาถึงเพราะว่าสินห้าจะเป็นแดงกั้นอบายภูมิคือไม่ให้เราตกนรกไม่เป็นเปรตไม่เป็นอสุรกายไม่เป็นไม,ไม่ไม่เป็นสติฉันถ้าเป็นคนก็เป็นคนดีแต่รายละเอียดเรื่องนี้เอาไว้พูดกันตอนถึงสินห้า ถ้าตั้งใจกำลังใจไว้แบบนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทรายการนี้เป็นรายการหนีบาปท่านจะหนีบาปอากุศลได้แน่นอนหนีนรกได้แน่นอนท่านหนีบาปได้ก็หนีนรกได้คือคนจะตกนรกก็ต้องเป็นคนมีบาปขอโทษขอโทษไปกับคนเขาแล้วต่อทนนี่ไปก็ขอเข้าเรื่องพุทธานุสติกรรมฐาน สำหรับพุทธ,ธานุติกรมฐานวิธีการปฏิบัติบรรดาท่านพุทธบริษัทก็พูดมาแล้วรู้สึกว่ามากพอสมควรถ้าจะพูดไปอีกญาติโยมพุทธบริษัทจะเฟือเพราะว่าการตัดสัญญน์สามรายการขั้นตน้นโดืองสัญญาณสัญโตสสามรายการนี้มีสามขั้นขั้นหยาบขั้นกลางขั้นละเอียดเรื่องการตัดจริงๆแล้วสามขั้นของสัญญาณสามรายการนี้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามีสมาธิไม่มากใช้สมาธิไม่สูงแค่ปฐมฌานก็ได้ท่านบอกว่าสมีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยจะมีศินบริสุทธิ์ฉะนั้นกําลังใจเอาบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ไม่จําเป็นต้องเคร่งเครียดในสมาธิมากเกินไปทํากําลังใจให้สบ,บายๆนี่เป็นสุขแล้วใช้ได้แล้ว ตอนนี้ไปก็อยาขอคุยกับบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบาททิพแก้วเพืาอว่ามีคนมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีมาบอกว่ามีท่านเจ้าคุณองค์หนึ่งเขาว่าทานอััยอย่าออกชื่อท่านเลยได้ชื่อชื่อพระาชาคณะนี้ไม่แน่นักชื่อในะชื่อเดียวกัน แต่การแต่งตั้งถ้าองค์นั้นได้เลื่อนไปองค์ใหม่มาก็ใช้ชื่อนั้นถ้าไปใช้ชื่อชนกันเข้าแต่คนละองค์มันจะบาปถ้าบอกว่าจะยินท่านเทศท่านจะเทศทางสถานีวิทยุหรือว่าเทศติดตามสลาก็ไม่ทราบแต่ขอบอกกันว่าท่านยะคนองนี้ไม่ใช่อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีอันนี้ไม่ได้กรกเกือน ท่านจะคนอง์นี้อยู่ที่จังหวัดอื่นอันนี้ไม่ได้กลบในโยมนะเป็นความจริงท่าบอกว่าท่านมาเทศที่จังหวัดสุพรรณบุรีแต่ว่าท่านบอกว่าการยาเยญสมาธิตอนระมัตระวังให้มากถ้าพลาดพลั้งไปแล้วจะกลายเป็นคนบ้าทางที่ดีจงอย่าทำเลยหรือว่าทำก็ต้องทำแต่เพียงแค่เล็กๆน้อยๆอยนี้อย่างหนึ่ง นี่อย่างหนึ่งก็มีท่านครูบาอาจารย์ช่านสูงพระเหมือนกันอันตนาตมาได้รับบัตรของท่านท่านส่งบัตรมาให้นำบัตรชื่อของท่านเป็นครูสอนหลายแห่งแล้วสอนในมหาวิทยาลัยซิด้วยเวลานั้นหลายปีแล้วไปเทศดด้วยกันในสำนักที่เขาไปไปเทศนั้นเป็นสำนักเจริญพระกรรมฐาน ท่านเป็นคนสรุปพระธรรมเทศนาท่านบอกว่าอย่าโยมพุทธบริษัทเรื่องกรรมาฐานนี่อย่าไปเจริญกันเลยไม่จําเป็นเราช่วยกันสํารอกกิเลสให้หมดไปนี่นพอแล้วพอฟังเท่านี้แต่มาก็ตกใจการเจริญพระกรรมาฐานเป็นปัจจัยให้คนเป็นบ้านีน่ก็แปลกเหมือนกันด้ยการสําลอกกิเลสให้หมดไปแล้วจึงเจริญกรรมาฐานนี่ก็แปลกมาก เมการเจริญกรรมฐาน Fahren นั่นแหละบรรดาแทนพุทธบริษัทเป็นการคลายหรือสํำรอกกิเลสให้หมดไปคือค่อยๆเคาะกิเลสไม่ใช่น้ําในขวดไม่กิเลสไม่ใช่น้ําในกระบอกไปจบับแล้วก็เทพ,พูดให้หมดไปกิเลสไม่เกาะใจและเกาะแน่นเกาะนานเกาะลึกแค่มันยากแสนยากยิงค่อยๆแค่ค่อยๆทำต้องกัรดับแรกต้องมีศีลบริสุทธิ รายการที่สองต้องมีจิตตั้งมัน่นมั่นคงแน่นอนค่อยๆทำรเรการที่สามมีปัญญาเฉลียวฉลาดสามารถค่อยๆตัดกิเลสให้หมดไปได้ทีละน้อยๆใน,นที่สุดมันก็จะหมดไปเองแล้วมาการเจริญกรรมฐานทำให้เป็นคนบ้า้การมีศีลบริสุทธิ์การมีจิตตั้งมั่นในสมาธิสามารถระง,งับนิวรณ์ได้ ในการที่มีปัญญาสามารถตักกิเลสท,ที่เป็นสมุเทเฉตประหารได้ถ้าสามรายการนี้เป็นปัจจัยเป็นคนบ้าต้องขอว่าทานอภัยอัตมาไม่ก้าวรา,ราพระผู้สูงมากนั่นคือพระพุทธเจ้าแต่ก็หาว่าการทําอย่างนี้บ้าเขาก็ตรงหาว่าพระพุทธเจ้าบ้าไปด้วยอัตมานี่ขอพูดตามเขาที่เขาคิดนะอัตมาไม่คิดพระพุทธเจ้าบ้าแนา่ พรจะมาอยู่ได้เพราะอาศัยพระพุทธเจา้าก็พระพุทธเจา้าท่านเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์มีสมาธิตั้งมัน่นมีปัญญาเฉลิฉลาดมากสามารถแตกตักกิเลสให้สิ้นไปถ้าคิดว่าคนจะไญกรรมาฐานต้องบ้าทุกคนก็ต้องถือว่าว่าบ้า,บา,บาตามพระพุทธเจา้าแต่ตามาไม่ได้คิดว่าพระพุทธเจา้าบ้าท่านพูดเทศ คงจะคิดว่าพระพุทธเจ้าบ้ากันมัน้งหรือใครบ้ากันแน่ถ้าคาว่าคนเจริญสมาธิบ้าจริงๆเวลานี้ก็ต้องบ้ากันนับทับล้านแล้วเวลานี้คนนิยมเจริญสมาธิมากเขาว่าทานอภัยเถคนนี่ผมผ้าเหมือนสากยบุตรโคจัตินรตไม่น่าจะคิดอย่างนั้น และก็ไม่น่าจะพูดอย่างนั้นถ้าเป็นความจริงแต่ทบามเราสงสัยเหมือนกันว่าพระท่านเทศจริงและญาติโยมชายหญิงที่มาบอกฟังผิดไปก็อาจจะเป็นได้ตอนนี้ก็มาคุยกันว่าสมาธิที่เราทำถ้าพลาดเป็นบ้าได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้นี่ต้องพลาดนะไม่จะทำดีการทำสมาธิดีเนี่ยเขารักษาโรคให้หายบ้า คนที่มีสติฟั่นเฟือนบ้างพอสมควรพอทำสมาธิเข้าพักเดี่ยวจะอารมณ์จะคลายเป็นการเยือกเย็ยนเอาแต่คนนี่มีความเล่าร้อนองจิตโม,มโหโทโสร้ายนี่แหละไม่ต้องมากนะจะเดินสมาธิจริงๆไม่ช้าประมาณเดือนเสร็จจะเห็นผลทันทีเมื่อกำลังใจของเราเยือกเย็นไปมากความโกรธยังมีอยู่แต่มันน้อยลงไปแล้วก็ช้าลงไป ถ้าจรสมาธินานเข้านานเข้าความโกรธอาจจะไม่หมดไปแต่เหลือน้อยมีกําลังเบาอย่างนี้กําลังของเราก็มีอารมณ์เป็นสมาธิมีมีอารมณ์เป็นสุขก็กําลังสมาธิความสําคัญในการเจริญกรรมฐานมีตอนหนึ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ต้องระมัดระวังเหมือนกันแต่การแบบนี้จะมีขึ้นเมื่อกำลังใจของเราดีแล้ว เมื่อความมั่นคงในศีลปรากฏชัดมั่นคงแน่แล้วก็การมั่นคงในสมาธิก็ดีการมีปัญญาลู้เท่าทังกิเลก็มากขึ้นมีความยึดมั่นในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์จริงอย่างนี้ถือว่าคนนั้นมีรมใจดิ่งจะเข้าเขตเป็นพระอ,ร,าอาริยอริยเจ้าเบื้องต้น อริยจาบื้องพระอริยเจ้าเบื้องต้นก็คือระโสดาบันกับสกิทาคามีถ้ามีความมั่นคงในการเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ในความจริงใจแล้วก็สามารถทรงสินบริสุทธิ์จริงมีปีติความอิ่มใจในการเจริญสมาธิและวิปัสสนาญาณใจรักพระ涅์เป็นที่สุด อย่างนี้ถือว่าจะถึงหรืออาจจะถึงแล้วก็ได้ซึ่งประสดาบันว่ามาไปขอ,อยืนยันเพราะว่าการอารมณ์แน่นๆน่นนี่บางทีก็เป็นกําลังชานกําลังชานโลกีนีม่มีอารมณ์แน่นมากนีม่มีอารมณ์หนักหนักหนักแล้วก็แน่นที่เรียกว่าหนักแน่นหนักแน่นกายเคลื่อนไหวจะมีได้น้อยแต่กําลังใจเพราะสายกระลงชานโลกีโดยเฉพาะ มีร่มหนักๆอย่างนี้มั่นใจว่าชีวิตนี้ต้องตายแน่แต่ว่าไม่ฆ่าตัวตายมีความหนักแน่ในการเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์หนักแน่ในการส่งศินมีปีติเป็นปกติความรู้สึกประเภทนี้เป็นความรู้สึกของพูดสรงฌานโลกียังไว้ใจอะไรไม่ได้ถ้าพลาดหน่อยเดียวสมาธิไหลจอก หล่นไปหมดสิงก็จะไหลไปง่ายปัญญาก็ไหลง่ายในถ้าว่าอารมณ์ที่ทรงจริงๆแต่เปนอารมณ์เบาๆอารมณ์ใจเ,ย,เย,ยือกเย็นสบายๆความหนักน้อยจะท่งตัวทุกสิ่งทุกอย่างเป็นบริการเชื่องช้าในด้านความชั่วเนี่ยเกิดขึ้นเหมนการช้ามากความรักในระหว่างเพศจะเกิดก็เกิดแบบช้าๆเบาๆ ไม่รุนแรงโมโหโทโศจะเกิดขึ้นบ้างก็เกิดเบาๆไม่รุนแรงหายง่ายอารมณ์ฟุ้งซ่านมีเหมนกันแต่ก็ซ่านไม่นานหันก็มาจับด้านของความดีการสงสัยในคุณความดีของพระธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์สงสัยในผลของศีลสงสัยในทางบณญพันไม่มีอีกแล้วอย่านี้ถือว่าเป็นอารมณ์ที่ข้ามจากโลกีวิสัย ข้าไปใกล้ความเป็นพระอริยเจ้าหรืออาจจะเป็นพระอริยเจ้าเบื้องต้นคือปโสดาบ,บานันในสีทาคามีแล้วก็ได้พระตมาก็มีความรู้เล็กน้อยไม่กล้าพยากรณ์กำลังใจตอนนี้ดับบรรดาเทพธุดริสัตตตอนหลังนี้ไม่สำคัญสำคัญตอนตอน้นตอนที่มีความหนักแน่นในความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย หนักแน่นมากมากในการเคารพพระพุทธเจา้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์หนักแน่นในการสง่งสินหนักแน่นในการคิดว่าเราจะปฏิพภา์ตอนนี้เป็นฌานโลกีตอนนี้เป็นเหตุที่พระเต็มอัตาแล้วก็จะก้าวข้นสู่โลกุตระรือจะเป็นพระอริยเจ้าตอนนี้ระวังบรรดาเทพุทธบริษัทปีติมีการเกิดมาก ความปลื้มใจเกิดมากความชุ่มชื้นเกิดมากบางคนก็จะเรยนกรรมฐานไม่หยุดไม่หย่อนกลางคืนไม่ละกลาวันพระเรียกว่ากลางวันกลางคืนก็ไม่ละกลางวันก็ไม่เว้นทำหามลุ่งหามค่ําไม่มีการพักผ่อนแน่นอนไม่ชาประสาทโรคประสาทก็เข้ามารบกวนในที่สุดโรคประสาทก็เกิด แล้วก็ต้องไปโรงพยาบาลรักษาคุณบาอย่างนี้ถือว่าไม่ใช่พระสมาธิไทยบาการปฏิบัติเครียดเกินไปทําให้บาพราะพุทธเจ้าทรงแนะนําแล้วขอทุกคนจงจำว่าการจะปฏิบัติให้ได้ผลในฌานโลกีก็ดีโลกกตระก็ดีจึงต้องละส่วนสดสองอย่างคือหนึ่งอัตตะกินมัฐานุโยก การปฏิบัติเครียดเกินไปไม่พักไม่ผ่อนไม่หลับไม่นอนตึงเกินไปอย่างนี้จะไปโรคสมสรส์ไม่มีผลในการปฏิบัติไม่ได้ความดีคือจะไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าในการในสองกรรมสุขณิการในยกย่อหย่อนเกินไปได้อยากได้เกินไปอย่างนี้ก็ไม่มีโอกาสได้เป็นพระจิตโฟสานต้องใช้มัชฌิม,มาปฏิปทาครือลงกลาง ในเมื่อเข้าถึงจุดอารมณ์เครียดตอนนี้ก็ต้องถูกพิสูจน์แต่การถูกพิสูจน์นี่มีน้อยคนไม่ใช่ทุกคนท่านที่จะถูกพิสูจน์อย่างหนักแน่นจริงๆหนักมากๆก,ก,ก็ต้องเป็นพวกมาจากพระโพธิสัตว์หมายความว่าอาดีตเคยปรารถนาพุทธภูมิมาก่อนอยากจะเป็นพระพุทธเจ้าการที่จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ก็ถือว่าเป็นจอมทัพ ท่านนีเป็นจอมทัพปราบข้าศึกกิเลสต้องมีความเข้มแข็งมากท่านโพนี้จะถูกพิพิโสด้วยเทวดาชช้นจาตุกมหาราชเทวดาชช้นจาตุกมหาราชนี่เป็นเทวดาผู้สรงฌานในสมัยที่เป็นมนุษย์ท่านได้ฌานหนึ่งสองหรือสามในสามฌานเนี่ยฌานใดชั้นหนึ่งก็ได้ ทรงฌานอย่างนี้แล้วถ้าเวลาจะตายได้เข้าฌานตายการเข้าฌานไม่ได้หมายถึงว่าต้องนั่งอาจารย์นอนนือยืนหรือเดินนอนตะแคงซ้ายตะแคงขวาทําอะไรอยู่ก็ได้ก็ตายปุบปับแต่ก่อนที่จะส่วนจะตายอันนี้จิตของเขาน้อมนึกถึงพระไตรปรณคมมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นว่าวนึกถึงกรรมฐานกองใดกองหนึ่งที่เขาทาอารมณ์ทรงตัวอารมณ์ทรงตัวนี่ไม่ใช่นั่งนิ่ง ไม่ต้องนั่งหลับตาปีไม่ใช่อย่างนั้นการทรงสมาธินี้พูดกันอย่างนี้สมาธิก็ทรงตัวได้ชาญก็ตั้งอยู่ได้ชานหนึ่งในชานสองนี่ยังคุณกระสบายไม่จําเป็นต้องมานั่งหลับตาปีถ้าจิตเข้าถึงชานสามตอนนี้จะพูดชาลงไปมากเพราะชาญสามมีกําลังกดมากถ้าจิตทรงชาญสี่ พูดมีแต่เหตุและผลเรียกว่าพูดไร้เหตุไร้ผลนั้นไม่มีเพราะจิตสะอาดมากจิตที่ทรงฌานอยู่นี่พูดได้คุยกันได้อยากจะรู้อะไรในขณะที่คุยกับเพื่อนปากก็คุยอยู่กับเพื่อนตัวใสจิตที่วนหนึ่งสามารถไปรู้เรื่องต่างๆที่ต้องการได้อย่างนั่งคุยกันอยู่สองคน ก็ยังก็คุยว่าบ้านของฉันดีอย่างนั้นเมียนั่นเมีนี่หรือประวัติความเป็นมาของฉันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ถ้าเราอยากจะรู้จริงก็ตามเอาเอาใจเอาจิตตามเสียงปาก,ก็พูดกับเขาตามกิจที่ต้องโหดใจเราก็อยากจะรู้ความจริงไปค้นหาคว้าหาอาดีตในความจริงที่เขาเล่ามาเราจะพบความจริงและไม่จริงจะพบได้ทันทีว่าท่านผู้นี้จริงหรือโกหก ยานนี้มันหลอกก็ไม่ได้นี่สำหรับการถูกล้อถูกทดลองจากเทวดาชั้นจาตุมหาราชนี้ระหว่างที่พูดวันนี้เป็นวันที่16บธันวาคม2528เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาพระธิวัดท่าสงคือคุณจะเชื่ออำนนาแต่มั้งคือสามารถพระสามารถเป็นช่างเคยทำงานกรมศิลปากรมาก่อน แล้วก็มาโบวถอยู่สละบบ้านสละตเรือนมีลูกมีเต้าแล้วมีพัญญาพัญญารูปล่างหน้าตาก็ดีลูกตั้งสองคนตั้งสามคนก็ไม่สาบเห็นสองคนทั้งหมดทั้งบ้านทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยทรงชิดทิพย์ภูญญานได้ดีมากสามารถพูดกับผีกับเทวดาคุยได้แบบสบายสบายได้ชานลูกีบรรดาเต็มพุทธบริษัทอาจจะพลาดได้นะ ต้องต้องรมัดระวังถ้าเกิดมีความเต็มกำลังใจว่างานเท่านี้ขอละพัญยาสามารถเลี้ยงลูกได้ก็มาบวชกำลังใจแท่งเข้มแข็งก็ถูกพิสูจน์ตลอดมาพิสูจน์ด้วยก,กำลังเทว,วดาเทว,วดาเขาจะพิสูจน์เราต่อเมื่อเราไม่กลัวพอพูดอย่างนี้แล้วก็บรรดาญาติโยมพระธบร์สัทที่ยังมีความกลัวอย ถ้ายังมีความกลัวอยู่เขาไม่มาหรอกวันเวลาเขาต้องคนที่มีความรู้สึกว่าไม่กลัวจริงๆแต่ท่านพวกนี้ต้องมาจากสายพุทธภูมิสายสาวุกภูมินี่เขาไม่ลองมากแต่เค้นลองมากแี่กเป็นบ้าไปเลยดีไม่ดีเดี๋ยวก็เลิกเพราะมีกําลังใจอ่อนถ้าเดินม,มาจากพุทธภูมิพวกนี้มีความเข้มแข็งมากเขาต้องลองหนัก เมื่อลองหนักลองแล้วก็ไม่มีอะไรอาจจะมีการหวั่นไหวบ้างเล็กๆน้อยๆมีอย่างเดียวว่าใครจะชนะใครก,การทดลองของเขาไม่มีการสร้างทำแบบถ้าเราคิดว่าเขาจะมาไม้นี้เขาไม่มาหรอกเขามาท่านโนนล้วคิดว่าจะมาท่านั้นเนี่ยเขาไม่มาเขาไมาท่านหนึ่งเป็นอย่างนี้ถ้าบาังเอิญเรากลัวเขาก็เลิก ถ้ารู้สึกกลัวมีความหวาดฝันมากขึ้นเขาก็เลิกไม่รบกวนต่อไปถ้าบังเอิญเราไม่รู้จักกลัวไม่กลัวซีจริงๆเขาก็เลิกเหมือนกันทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าเขาก็ไม่กล้าเล่นกับคนที่เรียกว่าเลยบาดเลยเสลิงคนที่ไม่กลัวไม่ใช่ไม่เต็มบาดใ่ญาโยพุทธบริษัทคนที่เต็มบาดก็ยังกลัวยังหวาดวันอยู่ถ้าไม่กลัวจริงๆเนี่ยเลยบาดอาจจะถึงหกเสลิงก็ได้ เพราะท้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ากำลังใจของคนทุกคนอาจจะสู้กันสู้กันไปสู้มาสู้เพ,พื่อหนีพ้นจากความตายถ้าสู้กับข้าศึกไม่มีใครสู้กับข้าศึกและศัตรูสู้เพื่อให้ตัวตายอย่างนี้ไม่มีมีแต่เพียงคิดว่าการสู้กันคราวนี้เราจะต้องฆ่าข้าศึกและศัตรูให้ได้ศัตรูจะต้องตายเราจะต้องไห่ตายเขาคิดกันอย่างนี้ น่เรียกว่าคนเต็มบาทถ้าคนเลยบาทคิดสู้เอาชีวิตเป็นเดิมพันเมื่อร่างกายจะตายเขาตั้งมันจะก็ช่างมันแต่ความดีส่วนนี้ต้องเอาให้ได้ถ้าความดีส่วนนี้เอาไม่ได้เพียงใดเราจะไม่ยอมเลิกเด็ดขาดไม่จะตายก็ตามยอมพีด้วยร,รักธรรมะยิ่งกว่ารักชีวิตอย่างนี้เขาเรียกคนเกินบาดแต่ความจริงจะคิดเราสอง,อสองหสหลิงก็ไม่ถูก อาจจะถึง8ปดสลิงก็สองบาทเลยก็ได้เพราะอะไรเพวกมีกําลังใจเข้มคุนมากฉะนั้นก็ขอเตือนบรรดาแทนพุทธบริษัทว่าการพิสูจน์ของเทวดาเขาจะพิสูจน์ต่อเมื่อเราไม่มีความกลัวและมีความเข้มข้นและโดยเฉพาะอย่างยิ่ยงที่พิสูจน์หนักจะเป็นพูเฉพาะพวกพุทธภูมิเท่านั้น แล้วเวลานี้ปฏิบัตเพื่อปรารถนาสาวกภูมิแต่ว่าเดิมมาจากพุทธภูมิด้วยกำลังเข้มข้นอย่างนี้เขาจึงจะไปสุ์ถ้าเราไม่กลัวก็ต้องไปสุดกันหนักจนกว่าจะรู้สึกว่ากลัวแต่ในที่สุดเราไม่กลัวจริงๆเทวดาวก็กลัวเทวดาวก็เลิกหรือว่าถ้าไิสุ์แล้วเราเกิดมีความกลัวขึ้นมีความหวาดหวั่นมากขึ้นเขาก็เลิกเหมือนกัน รวมความของบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านทราบตามความเป็นจริงว่าขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงยาววาดวันในการวิสว์การทดลองเพราะว่าการวิสว์ของเขาเพื่อใร้าบกําลังใจของเราทุกอย่างในะบรรดาญาโยมพุทธบริษัทต,ต้องมีการวิสว์ความจริงจริงจะรู้อย่างที่เราตัดราคาคือความรัก เราไปนั่งตัดในป่านี่มันก็ได้จะเป็นอะไรไปมันไม่มีอะไรในป่าไม่มีราค่าให้เราคิดไม่มีราค่าให้เราเห็นสมมติว่าท่านเป็นผู้ชายท่านจะไปนั่งวาดภาพแบบผูหญิงแบบนั้นผู้หญิงแบบนี้สวยแบบนั้นแบบนี้ที่เราต้องการมันก็ไม่มีอะไรเกิดประโยชน์ประโยชน์มันนั่งแต่คิดเท่านั้นได้แต่คิดแต่การสัมผัสจริงๆไม่มี ถ้าเป็นผู้หญิงนั่งอยู่คนเดียวในปา่าคุณคิดถึงผู้ชายรูปร่างแบบท่านท่าทางแบบนี้มีความดีแบบนั้นมันก็ไม่มีอะไรเป็นประโยชน์เราจะชน,นะหรือเราจะแพ้มันก็ไม่แน่นักเราคิดว่าถ้าคนแบบนั้นมาลเรายะตัดด้วยรมแบบนี้การจะตัดราคาก็ต่อสายอสุปกรกมรฐานสิบอย่างกับกายกตานุสติหนึ่งตัดโทสะเด้พรมิหารสี่หรือก็สินสี่ มีกระสินสีเหลืองสีเขียวสีขาวสีสีแดงเื่อตัดโมหะด้วยนาปานตัดโมหะกับวิตกกจริตก็ได้อนาปานุสติเสนอับหนุนกำลังใจในด้านศรัทธาโด้นุสอนุสติอประกายคือพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติสีลานุสติจาคานุสติและเทวตานุสติสนับสนุนความฉลาดได้หาเลววิฏิุลสัญญา ยาตุธาตุประธานสี่วรณานุสติก็โอภามานุสติที่พูดมาไม่แปรเพราะอะไรเพราะเวลามันจะหมดถ้าเราไปนั่งนึกว่าเราจะตัดแบบนั้นแบบนี้จะคำฐานแบบนั้นแบบนี้โดยไม่มีการวิสวดมันก็นึกได้นึกไปนึกมาเดี๋ยวก็แพ้โคมดีไม่ดีแพ้จะไม่รู้สึกตัวมันต้องมีสวดกันฉะนั้นถ้าจะตัดราคะจริตความรักในระหว่างเพศ หน้ามันต้องชนหน้ากับเพื่อนระหว่างเพศเพศตรงกันข้ามคนที่เราเห็นว่าสวยว่าง,งามที่เราชอบมาปรากฏในเมื่อคุยไปคุยมาอารมณ์นั้นอารมณ์ราคะไม่เกิดอย่างนี้ใช้ได้เราคิดว่าเราจะตัดโทสะมันต้องไปสมผัดกวาจาที่เขาทํำเราแล้วเราเคยไม่ชอบใจเมื่อสัำบัสกับผัดอารมณ์นั้นได้จริงๆและจิตใจสบายอย่างนี้ใช้ได้เราชนะ นี่การเจริญพระกรรมฐานก็บรรดาแต่พุทธบริษัทกหมเอนกันบางท่านก็คิดว่าเราเป็นผู้ชนะแล้วเราต้องการนิพพานแล้วเราเป็นผู้เลิศแล้วเวลานี้เราตายเมนนื่อใดปณนิพพานเมื่อนั้นเขาก็ต้องลองก็ต้องสอบก็ต้องไปสูจน์แต่การลองหรือสอบหรือพิสูจน์จะบอกล่วงหน้ากันไม่ได้อย่างข้อสอบจเจ้าให้นักเรียนสอบด้วยท่านสอบด้วยแทงก็ตาม ถ้าจยสอบก็บอกว่าข้อสอบท่านจะออกแบบนั้นแบบนี้นะเยสเขียนมาว่าอย่างนั้นอย่างนี้จากตำราเล่มไหนบ้างแล้วก็วิธีตอบต้องตอบแบบนั้นแบบนี้จึงจะสอบได้อย่างนี้ใครเขาสอบไม่ตกเรื่องสอบได้หมดนี่การสอบจิตใจเขานักเจริญกรรมฐานของเทวดาของมเหมือนกันเทวดาจะต้องมาตามไม่ตามแนวที่เราคิด เราคิดว่าการอาจจะเกิดจาอย่างนี้เขาจะไม่มาแบบนั้นต้องหลบกันไปเพื่อเป็นการไปสวยความจริงนี่บรรดาแท็มพุทธบริษ,ษัทชายหญิงการบทปีสวดกันเทวด,ดานี่ไม่เฉพาะพุทธานุสติอย่างเดียวจะเจริญกรรมาฐานอย่างใดอย่างหนึ่งก็เหมือนกันถ้ารมเข้าถึงขั้นใกล้จะเป็นพระอริยเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าบรรดาทพุทธบพุทธสัทดชายหญิงท่านนั้นเคยปรารถนาพุทธภูมิมาก่อนจึงจะมีถ้าไม่ปรารถนาพุทธภูมิมาจะไปนั่งนึกเรียกก็ไม่มีมาเทวดาเขาไม่ไปโสดถ้าว่าเด็กเดินป้อแปะป้อแป,ะ,แปะไปชกกรชกเขาผิดผิดอาจจะหลบลงไปตายก็ได้ก็ต้องชีดสนกับคนที่มีความเข้มแข็งจริงๆอะรบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง รื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังเป็นการตัดท้ายพุทธานุสติกรรมฐานเพื่อเป็นการป้องกันไว้วิธีป้องกันก็คือว่าเราไม่กลัวก่อนภาวนาและพิจารณาคิดว่าวันจะตายเวลานี้ก็เชิญถ้าตายเวลานี้อย่างเร็วเราไปสวรรค์อย่างกลางไปพรมโลกอย่างสูงสุดเราปนานิพันธ์อะไนจะเกิดขึ้นยังไงก็ตามเราไม่ยอมหวั่นไหวไม่ยอมไม่ยอมแพ้เท่านี้ก็พอแล้ว อาราบรนดาสาวกองคงสมเด็จพระบัณฑิตแก้วเวลาบอกตรงเพ่งเส้นดำพอดีเมื่อเวลานี้สาสนาทีแล้วขอหยุดก่อนขอสาวกองคงสมเด็จพระจินวรคือพระุรธเจ้าจงได้มีแต่ความสุขสวัสดิ์วิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลและจงเจริญไปด้วยจาาตุรพิตรพรชัยทั้งสี่ประการ มี و و ا ا อายุวันนาสุขภาระและปฏิภาณหาทุกท่านเป็นประสงค์สิ่งใดก็ค่อยได้สิ่งนั้นสงความรปรถนาทุกัวงทุกประการสวัสดี